D-AREA 516 สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Camry ACV 41 นะครับ รุ่นที่มี AFS เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ก็วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Hexar นะครับ GT5 55 วัตต์ 5800K นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นไฟวงแหวน LED นะครับ 95 มิลนะครับ คันนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงเรื่องของเลนส์ไฟหน้านะครับ เนื่องจากเลนส์ไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างขุ่นแล้วก็ขึ้นฝ้าเยอะแล้วนะครับ จะทำให้แสงไฟหน้าเนี่ยถูก drop ไปค่อนข้างเยอะพอสมควร อันนี้ก็จะเป็นแสงไฟต่ำนะครับ ผ่านฟิล์มหน้ารถ 60% ไฟสูงนะครับ จะเห็นว่านอกรถและในรถนะครับ มีความต่างกันอยู่นะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีกว่าของเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนอกรถนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ GT5 นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆเลเซอร์ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งชุดไฟโปรเจคเตอร์ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ D-AREA516 นะครับ ผมเน้นจบงบไม่บานปลาย ใส่แล้วใช้งานได้จริง ดูแลลูกค้าทุกท่านดั่งคนในครอบครัว ไฟหน้าไม่สว่างยินดีให้คำปรึกษาครับ ฝากทุกท่านกดไลค์เพจ กดแชร์เพื่อสนับสนุน D-AREA516 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ